นิยายเสียงเรื่องเมียเสือขาล เขียนโดยพริมริน ตอนที่1ภาพในคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนผุดขึ้นทับซ้อนด้วยรอยยิ้มอ่อนหวานยิ้มที่มอบให้เขาคนเดียวแม่ เสียงเรียกแผ่วในใจดังขึ้นพร้อมกลิ่นดอกมะลิผสมส้มอ่อนๆที่ลอยมาตามลมทางหน้าต่างซ้ายมือ วนิดาบีบมือตัวเองแน่นบนตักเพ่งสายตาแต่ริ้วไม้หน้าต่างสีน้ำตาลกลั้นหายใจเงาทะมึนหยุดทอดใกล้เก้าอี้ที่เธอนั่งกลิ่นม้าติดกายอวนจางๆกลิ่นที่เธอไม่คุ้นเคย ขอพระแม่ทรงโปรดให้เขาเดินเลยผ่านลูกไป เธอภาวนาอย่างคนที่คุ้นชินกับการสวดมนต์ในโบสถ์คอนแวนต์แม้ว่าเธอเดินทางมาเพื่อเป็นเมียเขาแต่เธอยังไม่พร้อมประจันหน้ากับเขาในตอนนี้ทว่าคำขอของเธอไม่สำเร็จผล เสือขาลผินหน้ากลับมาจดจ้องร่างหนึ่งหญิงข้างหน้าต่างที่แสงยามบ่ายสาดลงปีกหมวกเงาสีเทาทอดดวงหน้าขาวละมุนลมเอื่อยกระพือปลายหมวกสะบัดเล็กน้อย เสือขาลยังจ้องนิ่งแม้ว่าบ่าถูกตะปบด้วยมือค้ำของเสือศักดิ์เพื่อนสนิทเอียงหน้าฟังก่อนจะโก่งคิ้วสูงข้างซ้ายหยักมุมปากบนบางกว่าด้านล่างกระตุกนิดๆแล้วก้าวไปใกล้หล่อนคนนั้น เจอแล้วเขาเปรยบอกศักดิ์เบาๆก่อนเก็บไกนกดังกึกลอบยิ้มเมื่อร่างละหงสะดุ้งเบาๆ เมียเจ้าสายเลือดน้ำเงินแสนชังในที่สุด เสือขานวาดปืนตวัดปลายลำดำมะเมื่อมสอดใต้ปีกหมวกยกเผยอขึ้นก่อนตวัดพรวดคราวเดียวร่วงออกนอกหน้าต่างว้าย เสียงร้องตกใจแหลมเล็กไม่ได้ออกมาจากปากกระจับจิ้มลิ้มสีละเลือดธรรมชาติทว่าเป็นหญิงอีกคนวัยทึนทึกที่นั่งข้างกันเจ้าหล่อนปราดลุกขวางในชุดหน้าขบขันกระโปรงบานสีเข้มเสื้อเชิ้ตขาวและลูกไม้ระบายแขนวิจิตรเกินงามนิ้วระเล็กดั่งไม้ต้องลมชี้ไปทางโจรไอ้พวกกักขระช่างไม่รู้ฟ้าต่ำแผ่นดินสูงเสียงปรามดังกึกกักลอดไหลฟันสั่นสะท้าน